สวัสดีครับ ผมคือ Torgamer และนี่คือเกม Ragnarok Gravity Server Thor นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Shadow Chaser สาย Auto Spell 3 เวทใหญ่นะครับ เวทที่เราจะ auto จะมี Lord of Vermilion Storm Gust แล้วก็ Meteor นะครับ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปรับชมกัน คลิปนี้จะสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าไม่มีบุคคลที่อยู่ข้างๆผมคนนี้นะครับ ก็คือ พี่กิติสกรนะ นี่เขาทำให้ความฝันวัยโตของผมนั้น มันสำเร็จขึ้นมาได้ คือผมเนี่ย ตั้งแต่เล่นเซิร์ฟไทยมาตัวละครตัวแรกที่ผมเล่นก็คือ Shadow Chaser แล้วก็มีความฝันว่าอยากจะ auto 3เวทใหญ่ แต่ไม่มีปัญญาทำของนะครับ พี่เขาก็เลยให้ยืมของมานะ เราจะมาแนะนำของก่อน ใช้ของอยู่ประมาณ 3 ชิ้นนะครับ 1 ก็คือมีด2 คือถุงมือนะครับ2แล้วก็3ก็คือถุงมือนะ การจะ auto skill นะครับ3เวทใหญ่เนาะ1นะครับ เราต้องหา skill Storm Gust ให้ได้ก่อน แน่นอนว่าอันเนี้ยเราต้องเป็นการ์ดบอส MVP นะครับ ไอเทมที่แนะนำนะครับก็คือ Seal Stormy Night นะ บอกเลยนะเพื่อนๆ ถ้าไม่มี Seal Stormy Night ครับ ความฝันนี้ไม่สำเร็จแน่นอน การจะ auto Storm Gust นะครับยังไงก็ต้องเป็น Seal Stormy Night นะครับ บอกเลย 2 ก็คือการ์ดเซตฮูกใน NCT นะครับ ที่อาจจะเคยเห็นผมเคยรีวิวไปแล้วเนาะ โอ้มาควีชนะครับ ตัวนี้จะ auto Lord of Vermilion เนาะใส่กับเจ้าตัวโอวินเขานะครับ ทีนี้เราจะได้ 2 เวทมาแล้วก็คือ Storm Gust กับ Lord of Vermilion แล้ว Meteor มาจากไหน Meteor มาจาก Shadow Spell ครับ นี่แหละที่เราจะมารีวิวให้ดูนะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปรับชมกันเลย คลิปนี้ไม่นานนะครับ ขอไล่ Shadow Spell ก่อน SPD 193 นะฮะ โอเคทุกอย่างพร้อมนะนี่พร้อมนะครับ ขอบคุณนะครับไปลุย ตอนนี้ Meteor ออกมาแล้วนะครับ Lord of Vermilion ออกมาแล้ว Storm Gust ออกมาแล้ว ทีนี้ออกมา3เวทเลย โอ้โห ดู บอกแล้ว ใครดูคลิปนี้นะครับ คุณอาจจะแสบตานิดหน่อย แต่บอกเลยนะครับว่าถ้าคุณมีอีกหนึ่งไอเทมที่ทำให้คุณไม่แสบตา นั่นคือแว่นออฟตัส จริงๆแว่นออฟตัสยังไม่เข้าช่องผมนะ แต่ว่าเราพูดให้ก่อน คุณไปดูนะ ตอนนี้มีดหนอนมันแปลงร่างเป็นหนอนแล้ว ตอนนี้ Meteor ยังออกอย่างต่อเนื่อง มาอีกแล้ว Lord of Vermilion Psychic Wave Storm Gust ก็ออก นี่แหละ จุดประสงค์ของคลิปนี้แหละ ผมตายตาหลับแล้ว เราได้ auto สามเวทใหญ่นะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้เน้น damage นะเว้ย เน้นแสงสีเสียง เรียกว่า มันเป็นความรู้สึกทางใจ ที่แบบ คือไม่รู้ดิผมชอบนะ ผมชอบเวทใหญ่นะครับ และผมเชื่อว่าต้องมีหลายหลายคนชอบด้วยนะครับต้องขอบคุณพี่กิติตกรนะเนี่ย โรบิน พี่เขาแบบให้ยืมของมานะครับ โอ้โห ถ้าแสบตาก็ใส่แว่นออฟตัสซะนะ จะได้แบบกันแสงสีฟ้ากันแสงสีต่างๆด้วยนะครับ คือเขายังไม่ได้เข้าเรานะ แต่อาจจะเข้าเราในอนาคตนะครับ ไงก็ฝากไว้นะ คลิปนี้มาสั้นๆครับ ไม่น่าจะเกิน 5 นาที ขอตีไปก่อนนะ เฮียดูดิ Storm Gust ออกหลอดออก ดูไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่ามันปลื้มปีติ บอกเลยว่าคลิปสั้นๆง่ายๆ แค่นี้แหละ ของที่ต้องใช้นะครับ ก็คือต้องมี Seal Stormy Night นี่ เพราะว่ามันเป็นตัวการสำคัญที่เอาไว้ auto Storm Gust นะครับค่อนข้างดีเลย คือเซตนี้ถ้าคนธรรมดาทั่วไป อาจจะทำยากหน่อย เพราะว่าต้องใส่ seal เนาะแต่ถ้าเป็นคนมีเงินอะสบาย ส่วนไอ้เจ้าตัวโอ้มาควีสคืออะไรคือฮูกใน NCT นะครับ กับโอ้วินเขา นะ มันราคาใบละ M อะตอนนี้ใบละ M อะหากันได้เลย ผมเคยรีวิวตอนเล่น Sorcerer ไปแล้ว สำคัญแล้วก็ Meteor มาจากตัว Shadow Spell ของเรานะครับ เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรเลยคลิปนี้ทำมาเพื่อสนอง ตัวเองนะครับ <laughs> โอ้โห บอกเลยว่า เอฟเฟกต์อลังการงานสร้างมากๆนะครับแล้วตีด้วย SPD 1993 ด้วยสบายๆนะครับ โอ้ yeah my god ยาเมโล โอเค ประมาณนี้ พอก่อน <laughs> แสบตาไปใส่แว่นออฟตัสเด้อ ไงก็ต้องขอบคุณพี่กิติตากรข้างๆผมนะครับเนี่ยพี่โรบินนะ ก็ที่แบบให้เราได้แบบทำตามความฝันเนาะสานฝันในวัยโตนะครับทีนี้ก็ตายตาหลับแล้วนะครับ ก็ไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยตอนนี้ก็ เวล Warlock อยู่นะครับเป็น main Warlock นะสามารถเข้ามารับชมได้ นะครับ stream ทุกวันนะครับ โอเคถ้าในอนาคตมี item ไหนที่มันเจ๋งๆเดี๋ยวเราเอามารีวิวเอามาแชร์เอามาแนะนำให้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ